บทนิทานความจอตัวละครเปิดฉากใหม่ คอยฟังไปเด้อแม่ใหญ่มันสิหวานหรือสมขมเปรี้ยวจังว่ากัน พี่น้องเอ๋ยคนเฮาเกิดมานี่มีดีสัวปะปนกัน แต่ว่าคนคือฉันหากแม่นมันผจญต้อง ตั้งแต่เรียนอยู่ในห้องอดีตการยังจำมสามนั่นใกล้สอบไหล อนาคตความสดใส แต่ถึกใสหัวมองขลมต้องอ้อยหวาน มาลาตีใจสถานในระวางไว้ละเลิง หนีลงเรียนไปลงแลม แหนมบ่เห็นอนาคตมันมืดมนจนเพมา เรื่องมันดังแต่เขากีมาลาตีถือขับไล่ ฝ่ายปกครองถึงครูใหญ่เขาก็ไล่ออกจากห้องย้อนมีทองแก่มัน ได้ลูกไส้มาห่วมบ้านบ่คือหมูดอกซุ้มเขา พ่อโกส่วนเล่าสิงสัง บ่ให้เนาแก้มบาน ใช้พิการหลังคอม มอมแมมแขนขาลอย เป็นลูกหลานถือทิมปล่อยญาติกงวงเผาเสือบอกกายบ้านแม่นผ่านเฮือนเอ้ย แน่นอนนี่ พี่น้องเอ้ยเรื่องอดีตที่ผ่านมาเสียน้ำตาให้มันแล้วมันสมแนวลูกสาวพอลังเถื่อลังกอจอทางอีพอบ่เอาเอือพ่งเสือกะนายแหนงแสงตะเว้นคำคอยมือไม่ยังใสงามมือนี้มาละตีสิค่อยตามหากสิมีวันลุงเก็บเอาความอยากยุ่งมัดใส่หินทวงน้ำทามือนี้มีสัญญาโทษนัดแฟนผู้บ่าวเขาสิพาเขาเที่ยวโชว์สันดีมือนี้มาละตีสิแต่งโตงามๆคอยถ่าผู้บ่าวเก่ามาหาไปเที่ยวในเมืองสะดอกเอ๊ะมันคือนานมาหอดแต่ละเฮือแม่นหลงบ้านสันบ่หือไอโซก็ได้
ผมยโสคนต่างบ้าน เว้าเรื่องการเรื่องงานบ่มีได้เป็นหลักแหล่ง เรื่องประชันขันแข่ง ขันเว้าเรื่องเจ้าสู้โอ้ยผมนี่บ่ย้อนไผ เว้าเรื่องงาน บอกว่าใส่บ่ได้ ผมบ่ไฟสิทำกิน อยู่ผู้เดียวจนชินหมู่บ่ไกล นอมาไกล มีแต่ไปหาเล่นยามกลางเว้นออกหาเที่ยว เรื่องครอบครัวบ่ยุ่งเกี่ยว ลูกและเมียว่านั้นอย่าฝันพ่อว่าสิเอา มาละตี ผู้สาวกุกตั้งแต่เขา เราส่งข่าวมาหา ว่าอยากขอเวลาทบทวนขบวนเบา ละหัวใจเบาเรื่องลาโทษนะตามสัญญา สิพาเว้าเรื่องหยังเน่ บ่เห็นกันจนลืมแก สิบกว่าปีน่าผ่านได้ หรือเล่ามาให้แม่นคู่ของ โอ้ยน้อ เด้อแฟน อาย มาลาตี มาลาตี
จ๋า
อยู่บ้านบ่ละล่ะ
อุ้ยพี่โสมาละบ่จะอาย
ปาดทู ไอ้ละคืนบ้านมาลาตีบ่อยู่บ้านสนิ
โอ้ยบ่อยู่จังไหนคนถาคนคล้องอยู่แหม่
นี่แม่นบ่ละเนาะ
อายคือมาสาดแถ่หูบอกว่าละตีถาอายอยู่ดิเดี๋ยวนี้น่ะนะ
อุ้ยกะมาซาตัวละเนาะไอ้ละลงทางสมัยล่ะ
หลงทางมาสันบ่
จ้าไอ้ละลงทางเสด็จบริมาตังโดนเสด็จล่ะ
ธรรมดาละบ่ได้มาตังโดนเนาะ
นี่กะแม่นละเนาะ
โอ้ยปาดแบ่งลอยแม่แบ่งเศร้าแม่
ปาดถูว่าแต่ว่า บ่ได้พอมาลาตีตังโดน ปะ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 ปาด มาลาตีก็ยังผู้จบผู้งามคือเก่าอยู่ตัวละเนาะล่ะ
อีหลีบ่อาย
อุ้ยกะอีหลีล่ะเนาะ
กะธรรมดาล่ะคนบ่มีลูกบ่มีผัวเนาะ
แม่นบ่เนาะบ่บ่มีลูกมีผัวนี่
อุ้ยสิตัวเฮ็ดหยังอายกะโทษนัดมาหอดมื้อนี้ย้อนว่าความคิดหอดคิดถึงผู้เบาเก่าจังอายนี่ล่ะ
คิดฮอดอายอีหลี
อันอายนั่งสะก่อนนั่งสะก่อนโอ้ยมาเมื่อยๆเนาะ พี่โสเอ้
จ้า
ยเห็นกันมาตั้งแต่พุ่นสมัยทองตำลาเขียน สมัยเฮียนอยู่มอปลายผ่านมากันนานลำยังคงจำกันได้สมัยชายยังรูปหล่อ คักอีหลีนอพอผู้สาวอ่ออังแน่นเบอร์โทรอายใจบ่เศร้า พอสิหูบ่เจ้าสาวคนหนึ่งคอยหึงหวง เจ็บระบมอยู่ในสวงบัดพี่ควงเขาอ้าง มาละตีก็ยังวางพี่บ่มางสีแนมเบิง
หาว่า
เจ้าผู้หวานเลิงเลิง มาเห็นกันเทือนี้ ก็ยังเท บอกเกาตา ย น้อพี่เอ๋
แม่นบ่ล่ะเนาะ
ย ปาดมาเห็นกันเทื่อนี้ก็ยังรอเหมาะสมเบิ่งบันไดก็งามตาหุ่นทรงกำลังเทบาตามีไผเซ่ไผซอนทางหัวใจวางในบ่ความสัมพันธ์อยากสารต่อเว้าบ่อายดอกพี่เจ้าใจนางพร้อมอยู่เสมอเด้อเดี๋ยวนี้อายตั้งแต่ผุนนี่เดี๋ยวนี้มาลติก็ยังบ่ทันได้มีไผเลยยังโสดยังซิ่งคอยถ่าอายอยู่เด้อ
แม่ แม่นบ่ละลา
ว่าแต่อายมีมีเมียไปเดี๋ยวนี้น่ะนะ
วิอายกับพ่ท่านนี่มีเมียสเดมาติแต่แต่สมัยนั้น
โอ้ ยเย่โกปล่อยปล่อยปล่อย
ช่วยด้วย
ปล่อยความ
อายเป็นหมด
ซอยเนี่ย
ช่วยด้วยคุณความหัว
ซอยเนี่ยซอยเนี่ยซอยเนี่ย
ว่าแต่แต่มื้อนี้
ไม่อยากท่าอาย
เย่โกสิรอเบิ่งหำความแม่
มาละติ
สัวบังกันทำไม
แม่
ไป
สัว
แม่แม่ซอยความแม่แม่
เที่ยวเดี๋ยวอายว่าไปลูกจ้าง
แม่แม่เย่โกสิรอเบิ่งหำความแม่นั่นนั่นนั่นแม่ซอยความแม่แม่
ไอ้คอม
เราสิรอเบิ่ง
นี่เนาะ
นี่แม่เพิ่น
หำความ
เอานี้เดี๋ยวนี้
มีแขก
ฮะ
เอานี้เดี๋ยวนี้อีโก
เสื้อสุนารี
แม่เพิ่นมีแขก
หนูบอกแล้ว
นี่บอก
หนูบอกแล้ว
เนี่ย มึงเป็นแขกตี แขกตีกะขี้แตกนี่ว่ะ เอา สุนารีกันว่ามันเป็นแขกมันคือบ่มีหนวดบ่มีเข้า
ตายแล้วบ้าน
เฮ้ย หรือมึงสิมากีบแม่กูแม่นบ่ คันมึงกีจังสันมึงหนีลงเงินกูเดี๋ยวนี้ บ้องสันขาแล้วลอยกู เต็มขาดเกินนี่ไปแม่หนี
บัวเบิ่งจี้เจ้าของจ้ะ
มาลตี
ลงเงินกูเดี๋ยวนี้
ให้ฟังสูเดี๋ยวแม่เพิ่น
อธิบายไอ้ฟังผมดูบักอันนี้เป็นผู้ใดนี่เฮ้ยมาลตี
กูนี่ลูกแม่มาละตีเว้ย นั่นแม่นี่ลูกมึงมีปัญหายังบ่
ปาโถ
หนีลงเงิน
มาลตี
ไป
ใส่เจ้าบอกไอ้ว่า เจ้าบ่มีลูกบ่มีผัว แล้วบอกพี่การรับครอบบุรีมันบอกว่ามันเป็นลูกเจ้า
แม่นกูเนี่ยลูกแม่มาละตี
แสดงว่า เจ้าตัวไอ้ติมาลตี
คือไอ้ไอ้โสฟังมาละ
ไอ้บอกเจ้าจะเทื่อ
ไป
ติก่อน
แล้วมันบอก
หนี
ไอ้โส
ไอ้บอกมาคนจิตสอดตอแหละ
ลงเฮียนกูไป
ถ้าเป็นแบบนี้พอจบกันมาลตี
ไอ้โส ไอ้โสไอ้โสฟังมาละติก่อนที่ไหน
ไปแล้ว
ไอ้โส ไอ้โส
เอ้าบ่ดีใจที่ไหนสุนารีมันไปแล้วมั้ย
เตี้ย
พี่โสจ๋า
เตี้ยเตี้ยกะขั้นเป็นเนาะอีแค่เอ้ย
โอ้ยดีใจจังละมาดีใจจังไปแล้วเย้ไปแล้วเป็นแต่ดักไวไว
จะได้ข้าต้องเรื่องลูก
แม่นหอมเก็บ
เดี๋ยวจะไม่ต้อง
บักคอม
เลย
ครับแม่
มานี่ดู
คอมจริงบ่แม่พุ่นมันไปแล้วเห็นแต่ห้อยแม่
เออเก่งหลายเนาะเก่งหลายเนาะ
โอ้ย
แม่แม่ตีความเป็นยังแม่
ยังแค่กันแนวนั่นมัน
ตีน่ะตัว กูเคยบอกเคยสอนมึงแล้วแม่นบ่ฮะ
แม่
เวลาแขกคนมาเฮือนมาซ่านมึงอย่าเสนอหน้าเสนอตาไม่ให้เขาเห็นเขาสิกีเดียดเขาสิรังเกียจมึงหูจักบ่ฮะ
เอาคำมันสีมาจีบพี่แม่แม่
จีบก็สิเป็นหยังจีบก็สิเป็นหยังล่ะฮะ
ก็คอมบ่อยากได้พ่อไหมแม่
มึงบ่อยากได้พ่อใหม่แม่นบ่แต่กูอยากได้เว้ยกูอยากได้กูอยากได้ผัวใหม่มึงหูจักบ่ว่ากูขี้เดียจกูรังเกียจมึงซ้ำไหนนะฮะ
คอมเก็บแม่
กูเบื่อหนังหนาเน่าๆมึงเต็มที่แล้ว หลังกับหลังคอมคอมมึงเกิดมาเป็นลูกกูหาสแตกยังฮะบักฮามึง
แม่
บักคอม ฮะกูขี้เดียจมึงกูรังเกียจมึงกูฆ่ามึงตายตั้งแต่อยู่ ในท้องแล้วมึงไปยังกูว่าตายมึงเกิดมาเป็นลูกกูเห็นนะฮะกูอยากอายให้บ้านในเมือง
โอ๊ยมาจี จนแล้วสิพิการซ้ำซ้อน
ไม่ใช่กันว่ากูแล้ว
กันบ่เอามันก็บ่เฮ็ดแท่งแต่แหลกมาตีมาขากันได้หยังอยู่เนี่ย
กูขามันแล้วมันหยาบมันมึงมาเกิดเป็นลูกกูหาสแตกยังล่ะฮะมึงก็มาตายไปน้ำพอมึงผุนนะฮะมึงเกิดมาเห็นยัง
ก้มกับลูกแม่ได้แม่
ลูกไก่ช่วยกูกูหัวจักอยู่ว่ามึงเป็นลูกกูแต่มึงหูจักบ่ว่ากูบ่เคยอยากได้ลูกจากมึงเลย กูเบื่อกูเบื่อลูกจากมึงแล้วกูอยากอายไทยบ้านที่มึงขอเต็มที่แล้วยอดมามึงเป็นแบบนี้ กูไม่ได้ต้องการให้มึงเกิดมาหูจักบ่
บ่อยากได้ทีค่ะซะแตกนะจ๊ะ
ความมีแห้งมึงบ่ได้ป่านนี่ผู้ใดดอกอีโกะ
เหรอ
มึงบอกคักเบาแน่เนาะบอกคักเบาแน่เนาะบอกให้กูนี่เนาะกูเป็นนายจ้างมึงได้อีโกะ
เออข้ามกะโกสองข้ามกะโกบ่แม่นจิ้งเหลนได้เนี่ย กะเบิ้งแล้วกะคุ้มแล้วเซิงแล้ว
กูบอกมึงมาเบิงมาคุ้มมันแล้วมึงปล่อยออกมาหาสแตกยังให้โคกให้แขกคนเขาเห็นนะฮะ
กับมันเหมือนเหมือนจะลูกอีหาตัวเด็ดเซิงกันมาด้วยท่าเดี๋ยวจะมันป้อนเข่าที่ได้แหละคือป้อนเข่าหย่ำเหมือนตายแม่มันหาย ขันอยากเห็นแม่มันสีขี่แม่มันบ่บ่บ่
อีโกะ
อีหยัง
มึงขืดบ่มึงบอกมึงขืดบ่ฮะ
โอ้ยตะหนักจังเลย
มึงบอกว่านึงหันมึงบอกให้ผู้ใดล่ะฮะ
บอกให้แม่คุณคน
บอกให้แม่คุณความกะกูนี่ตัวอีหามึง
ว้า
มึงด่ามึงละล่อด่ากูเป็นบ่นี่กูสิมาจ่ายเงินเดือนแม่แต่บาทเดียวเลยเนี่ย
นั่น โอ้ยแต่ทำนี่ก็เลยเซ็ตผงชูรสแตกอยู่
ตายโลด คุณสุนารีก็คือกัน ฉันจ้างคุณมาดูแลมันมาสั่งมาสอนมันเป็นหยังก็ปล่อยมันออกมาเพี้ยนผ่านแบบนี้ล่ะฮะคุณเป็นครูภาษาใด
สุนารีขอโทษค่ะคุณมาลาตีต่อไปนี้สุนารีสิบ่ให้คุณคอมออกมาเพ่นพ่านในคุณมาลาตีอารมณ์เสียอีกค่ะ
ดีคือกันฉันเอาเงินจ้างเด้ฉันไม่ได้เอาขี่จ้าง
เออตอนนี้กูที่กินขี้แท่นเข่าแล้วพ่ใจเงินเดือนกูจะเทือน
แล้วแต่มึงสิสิแตกเอาตายโลดมาคามึง
แม่
ที่หลังมึงอย่าเฮ็ดแบบนี้อีกนะ
แม่
พี่โส ไปหัวใส่เราพี่โสน่ะมาฟังมาละตีเลย
พ่อปานฟ้า ป่าเปียง ลงเสียงกลางหัวใจ ถึกเสวายเอาเกลือทา ว่าบ่ตายพอทนได้
เป็นแต่ละตนหายทั้งพิการทั้งแม่ติลูกลูกคนคอมอย่าไปไกล
ใจ สลายยินคำเบา ปานหอกเหล่าแทงสวง เป็นแพ้กวงเลือดไหลวาง แม่บอกเคยสงสาร สายพิการลูกเจ้า หาแนวเว้าด อกทางแข็ง หาแต่แนวหนอกันแกง สาบแสงทำลาย แม่บอกเคยสนใจด่าทอสุแลง เศร้า
ฉันบ่ตั้งใจให้เกิดชาติจะมีแห้งเอากันออกมาอย่าง
บอกคือเขาเศร้าบานพ่อป่านคนจันทาน ชีวิตก่อยมาดอย ค่ะ
น่าสงสาร
แม่แต่ปูแต่ยาบ่หัวซาอีกซ้ำ ลำคาญ เพิ่นนายแน่ นี่น้อง หมู่พวกเขาก็กันแกงสาบแสงดอกสิงสัง จากว่ากำเบียนหยังจังคอยเป็นดอกแนวนี้ จากสินีไปดีทางใดจังสีสวง เจ็บปวดอยู่ในสวงสิ้นสตาต่ำต้อยเกิดมาด้อยวาสนา ใหญ่โกคุณสุนารี
ท่านไหนล่ะคุณกอม
ขาคมแน่คมอยากตายใหญ่
โอ้ ยความอยากเฝ้าตายโยเสียดายคน
สิมาอยากตายเฮ็ดหยังแม่เพิ่นก็ว่าจังสี่ซุมื้อเดี๋ยวเราก็มาเว้าดีนำคือเก่าบ่มีแม่ผู้ใดบ่ฮักลูกดอกไอ้คอม
บ่แม่นดอก
จ้า อดเอาเด้อ สุกับเอื้อยโยโกะอยู่เคียงข้างอ้ายตลอดบ่เคยคิดสิทิ่มอ้ายไปไส
อีดีที่สุนารี
ไอ้คอมเอ้ย เหตุการณ์ในวันนี้สงสารพี่จับใจ แม่จังใดจังทำลงบังแล้วงงจนหลงเสอ สุนาลีก็จนเกิดบ่เคยเจอบ่เคยเห็นเพราะอยากเว้นให้มันห่าง แต่เงื่อนไขต่างๆระหว่างนางกับแม่อายสัญญาไว้ได้ห่วมเส้น น้องตกใจตื่นเต้นมันเป็นเรื่องธรรมดา ต่อไปคงชินชาจังคิดหาทางแก้ นางบอกขอยอมแพ้คอยดูแม่สิตั้งท่า
อีดีนะสุนารี
สู้จนหัวขาดคา เวทนาไอคอม สู่นางพร้อมสิกอมนอน ย น้อพี่เอ๋ย อย่าไปเครียดให้แม่เถอะเนาะ
เออ
ไอคอมเนาะ
อยากสิไปเครียดให้พ่อให้แม่
มันเป็นอย่างเอี้ย
มันบ่ดีเข้าใจบ่
มันบ่ดีจังใด
การมีความกตัญญูกตเวทีกับพ่อแม่จักมือหนึ่งพ่อแม่ก็ต้องมีกตัญญูกตเวทูตอบเฮาคือกัน
เอา
อืม
ลูกบ่ฟังความพ่อพ่อแม่ผีแกขมอนนรกนะคุณคอมนะ
มันเป็นจังใดกัน อ้าวอีหลีติเอี้ย
นั่น
แม่นแต่ว่าขันมือใดลูกบ่ฟังความพ่อความแม่ เมื่อลูกฟังความพ่อแม่ผีสิแกไปกินแค่บู
โอ้ย
นั่นเห็นบ่
อันชาบูนี่มันก็เป็นตาแซ่บอยู่ดอกแต่เจ้าเว้ามันบ่เป็นตาแซ่บให้
เป็นจังไร
มันเป็นเหม็นๆไม่เอี้ย
โอ้ยปากเกิดคือหีงัวน้อยเนี่ยล่ะ
โอ้
อย่าจะไปซีเรียสมันเลยหยอกเล่นซื่อๆ
เอาจังซี่ ให้เยโยโกะไปอาบน้ำทาแป้งให้แล้วมื้ออื่นเฮามาเรียนหนังสือกันถ้าตั้งใจเรียนหนังสือฟังความคุณครูสุ
เออ เออ
เดี๋ยวสูสิพาไปกินชาบูมาลุกขึ้นมา
เอ
อีหลีที่สุนารี
อ
จ้า
อย่าตัวความเด้
ขอเสียงก็อยากสีหินะเร็ว
น้องเคยมีผัวมาแน่แล้วเด้แล้วเด้แถมน้องยังแก่บ่เคยจริงจังกับไผ เป็นคนมักม่วนผู้ใดมาส่วนกับไป ซอละลายใจ ให้จับให้บายบ่ตี สิเท่าไปหน้าคิดไปคิดมาบ่แม่นแนวเห็นอายมาแอลซอเล่นสมวนเด้ออีหลี เมื่อใจเมื่อทุ่งน้องก็มีสำนี ทำอายอีหลีสิว่าได้ อายสิสิสิน้องบ่บ่แม่นของไม่แต่ก็พอสิได้อยู่น้องอายสิสิสิตีน้องบ่น้องสิเฮ็ดให้ทุกอย่างว่าแต่อายขอสิขลำบ่ในสิ่งที่ผ่านมา
ปาดมีหอดไปไฟน้องอีนา
ขอบคุณพี่ๆจากกรุงเทพด้วยนะคะ น้องเคยมีผัวมาแน่แล้วเด้แล้วเด้ช่วงล่างพังเพทั้งแนบกะแข็งซ้ำตาถ้าอายหินน้องก็ให้ไอ้เฝ้าบอกมา บ่อยากเป็นภาระ ของชีวิตอายสิเท่าไปหน้าคิดไปคิดมาบ่แม่นแนวเห็นอายมาแอลเซาเล่นสมวนเด้ออีหลี เมื่อใจเมื่อทุ่งน้องก็มีสำนี ถามอายอีหลีสิว่าได้ อายสิสิสิน้อ บ่บ่แม่นของใหม่แต่ก็พอสิได้อยู่เนาะไอ้สิสิสิตีน้องบ่น้องสิเฮ็ดให้ทุกอย่างว่าแต่ไอ้ขอสิขอลำบ่ในสิ่งที่ผ่านมา ไอ้สิสิสิน้องบ่บ่แม่นของใหม่แต่ก็พอสิได้อยู่เนาะไอ้สิสิสิตีน้องบ่น้องสิเฮ็ดให้ทุกอย่างว่าแต่ไอ้ขอสิลำบ่ในสิ่งที่ผ่านมา ขอบคุณแอคโก้จากน้องฉัดด้วยนะคะ เฮ้เฮ้ ไอ้สีสีสีน้องบ่บ่แม่นของใหม่แต่ก็พอสิได้อยู่เนาะไอ้สีสีสีตีน้องบ่น้องสิเฮ็ดให้ทุกอย่างว่าแต่ไอ้ขอ ลำบ่ ในสิ่งที่ผ่านมา ไอ้สี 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 ไอ้สี
สวัสดีค่ะ น้องเบลกนิษฐาค่ะ ฝากในเด้ออีกหนึ่งช่องทางนะคะ ทาง YouTube ค่ะ อย่าลืมกดเข้าไปติดตามนะคะ บ้านนกน้อย Official นะคะ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะคะ เพราะว่าที่บ้านนกน้อย Official นะคะ มีมากมายนะคะ ผลงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการแสดงสดด้านหน้าเวทีของเสียงอิสาน หรือว่าจะเป็น วิดีโอนะคะ เบื้องหลังของทีมงานเสียงอิสานนะคะจังใดก็อย่าลืมเข้าไปกดติดตามกันแล้วกันค่ะ